คุณเคยได้ยินไหม ว่ามีซอยหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนบอกว่า ถ้าคุณเห็นแสงตะเกียงสั่นไหวในความมืด อย่ามองกลับไป เพราะนั่นอาจไม่ใช่แค่แสงไฟแต่คือ เวราน เด็กชายที่ไม่เคยจากซอยนั้นไปเลย เสียงลมพัดผ่านเบาๆ คืนนี้ แสงตะเกียงจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เรื่องราวที่ไม่มีใครอยากจำ แต่เวราน เขาไม่เคยลืม แสงสุดท้ายของเย็นวันนั้น ลอดผ่านช่องหน้าต่างเก่าที่มีฝุ่นจับหนา เวราน เด็กหนุ่มจากซอยเล็กๆที่ผู้คนเรียกกันว่า ซอยเก่าแห่งเงา ยืนอยู่หน้าบ้านไม้ที่ถูกปล่อยร้างมานาน ลมพัดเบาๆ แต่เสียงที่ดังขึ้นกลับไม่ใช่เสียงลม มันคือเสียงกุกกักของบางสิ่งภายในบ้าน เวรานยกตะเกียงเก่าในมือ แสงจากเปลวไฟสั่นไหว สะท้อนกับกำแพงที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียน รอยเหล่านั้นเหมือนตัวอักษร แต่เขาอ่านไม่ออกเลยสักคำ กลิ่นอับชื้นของไม้เก่า ผสมกับกลิ่นน้ำมันจากตะเกียง ทำให้เขารู้สึกแน่นหน้าอก เขาก้าวเท้าเข้าไปทีละก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ต ทุกเสียงเหมือนดังขึ้นในหัวของเขา บนพื้นมีเศษกระจกแตก สะท้อนแสงเหมือนดวงตาเล็กๆที่มองตามเขาอยู่ เขาหยุดนิ่ง แสงตะเกียงสะท้อนให้เห็นเงาของเด็กชายอีกคน ยืนอยู่ตรงมุมห้อง เวรานหันไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจของเขาเต้นแรง มือที่ถือไฟสั่นเล็กน้อย เปลวไฟกระพริบ และสิ่งที่อยู่ในเงาก็เริ่มขยับ เสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังขึ้นจากมุมมืด เหมือนเสียงของเด็กคนหนึ่ง แต่ฟังดูห่างไกล และหนาวเย็นจนขนลุก เวรานยกตะเกียงขึ้นสูง เงานั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังจะออกมาจากผนัง เขาถอยหลัง แต่หลังของเขากลับชนเข้ากับบางอย่างที่อุ่นและแข็ง เวรานหันกลับไปช้าๆ และเห็นรอยยิ้มหนึ่ง ที่ไม่ได้สะท้อนในเงา แต่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา รอยยิ้มนั้นอยู่ใกล้เกินกว่าจะหนีได้ ดวงตาของมันกลมโต แววตาไม่ใช่ของคนที่ยังมีชีวิต แต่เป็นแสงเย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งที่สะท้อนจากแสงไฟของตะเกียง เวรานยืนนิ่ง เสียงลมหายใจของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากกอก ใคร เสียงของเขาสั่น คำพูดขาดห้วงกลางอากาศเย็นๆ สิ่งนั้นไม่ตอบ มันเพียงยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วซีดขาวแตะที่ตะเกียงในมือเวราน แสงไฟสั่นแรง แล้วก็ดับลง ทันทีที่ความมืดกลืนเข้ามา เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของเขา เสียงเด็กชายกระซิบแผ่วเบา เจ้ากลับมาหาฉันแล้วใช่ไหม เวราน เวรานสะดุ้งสุดตัว เขาก้าวถอยหลัง แต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ในความมืด มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา และเสียงฝีเท้าคนเดินวนรอบตัว กึก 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 ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนออกไป แต่เสียงสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง เหมือนบ้านทั้งหลังตอบกลับพร้อมกัน กลิ่นคาวโลหะเริ่มลอยมา มันแรงขึ้นทุกที เหมือนกลิ่นเลือดเก่าที่ซึมอยู่ในไม้ เวรานพยายามจุดตะเกียงอีกครั้ง มือของเขาสั่นจนแทบจับไฟไม่อยู่ เมื่อเปลวไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง เขาเห็นว่าผนังรอบห้องเต็มไปด้วยรอยมือเล็กๆ สีแดงเข้ม เหมือนรอยมือของเด็กที่เปื้อนเลือด และที่พื้น เขาเห็นตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่ง หัวขาดครึ่ง มีป้ายชื่อเย็บไว้ตรงหน้าอก เวราน เขาแทบหยุดหายใจ ภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในหัวทันที เสียงแม่เรียก เสียงเด็กหัวเราะ และภาพของบ้านหลังนี้ ในวันที่ยังมีชีวิต มันคือบ้านของเขาเอง บ้านที่เขาหนีออกไปตั้งแต่ยังเล็ก เพราะไฟไหม้ในคืนนั้น คืนที่ทุกคนในครอบครัวหายไป เวรานยกมือแตะผนัง สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ แต่ในวินาทีนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ดังจากหลังผนัง เขาหันขวับไป และเห็นเงาเด็กหลายคน กำลังวิ่งวนอยู่รอบๆตัวเขา พวกเขาไม่มีใบหน้า มีแต่โพรงมืดแทนดวงตา เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องไห้ ดังระงมทั่วห้อง เหมือนกำแพงกำลังร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เวรานปิดหู แต่เสียงไม่หยุด มันดังทะลุเข้ามาในหัว ตะเกียงในมือสั่นอีกครั้ง แสงไฟกระพริบแรง เผยให้เห็นร่างของเด็กชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้า เขาใส่เสื้อเก่าขาดรุ่งริ่ง ผมยาวปกหน้า แต่เวรานจำได้ทันที เด็กคนนั้นคือ เขาเอง ในวัยที่ยังไม่โต ร่างเด็กชายมองเขานิ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ เจ้าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน เวรานถอยหลัง ฉัน ฉันไม่ได้ทิ้ง แต่คำพูดนั้นติดอยู่ในลำคอ เพราะเขารู้ว่ามันคือคำโกหก เขาทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หนีจากคืนที่เต็มไปด้วยไฟ และเสียงกรีดร้องของครอบครัว เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆ กว้างขึ้น พวกเรารอเจ้านานมาก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหลายคู่ดังขึ้นจากบันได เวรานหันไปเห็นเงาคนจำนวนมาก กำลังเดินลงมาช้าๆ แสงไฟส่องให้เห็นว่า พวกเขาทุกคนมีแผลไฟไหม้ทั่วร่าง แม่ เสียงของเวรานแผ่วเบา น้ำตาเริ่มไหล ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้า มีผมยาวและดวงตาอ่อนโยน แต่ผิวของเธอไม่เกรียมไปครึ่งหน้า เธอยื่นมือออกมา ลูกแม่ กลับมาแล้วใช่ไหม เวรานถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด แม่ ผมไม่ได้ตั้งใจ หญิงคนนั้นยิ้ม ไม่เป็นไรลูก มานี่สิมาหาแม่ ขณะที่เธอพูด เงาเบื้องหลังของเธอเริ่มขยับ เสียงลมหายใจหลายเสียงผสมกัน เหมือนคนหลายสิบกำลังหายใจในจังหวะเดียวกัน เวรานรู้ว่าเขาต้องออกไปจากที่นี่ เขาหันหลังวิ่ง แต่ทุกก้าวที่เหยียบลงไป พื้นไม้กลับยวบเหมือนบ่อโคลน เขาจมลงช้าๆ ขาของเขาติดในพื้น และมือเล็กๆห่อลายมือโผล่ขึ้นมาจากไม้ คว้าขาของเขาไว้แน่น ปล่อย ปล่อยฉัน เขาดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นมือพวกนั้นก็ยิ่งรัดแน่น แสงตะเกียงดับอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบ เจ้าจะหนีไปไหนเวราน ที่นี่คือบ้านของเจ้า เจ้าคือแสงเดียวในซอยนี้ เสียงนั้นดังพร้อมกันรอบตัว เหมือนผนังทั้งหลังพูดออกมาเป็นเสียงเดียว เวรานร้องสุดเสียง ตาเบิกกว้างในความมืด ก่อนจะรู้สึกว่ามีมือหนึ่งแตะไหล่ของเขาเบาๆ เขาหันกลับไป และเห็นเด็กชายคนนั้นอีกครั้ง ถ้าเจ้าหนีอีก เสียงของเด็กนั้นเย็นและช้า ไฟจะลุกขึ้นอีกครั้ง เวรานไม่เข้าใจ แต่ก่อนที่เขาจะถาม รอบตัวกลับเริ่มสว่างขึ้น กลิ่นควันเริ่มลอยมา และเสียงเปลวไฟดังลั่น เขามองไปรอบๆ บ้านทั้งหลังเริ่มลุกไหม้อีกครั้ง เหมือนคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น แต่ครั้งนี้ ไฟไม่ได้ไหม้ไม้ มันไหม้ร่างของเด็กๆที่อยู่รอบตัว พวกเขายังยิ้ม ยังหัวเราะ ยังร้องเรียกชื่อของเขา เวรานตะโกนสุดเสียง เขาพยายามวิ่งออกจากบ้าน แต่ประตูทุกบานปิดแน่น หน้าต่างทุกช่องถูกตีปิดด้วยไม้ ควันหนาทึบล้อมรอบตัวเขา เขาไอจนแทบขาดใจ แต่ในควันนั้น เขาเห็นบางอย่างส่องแสง มันคือตะเกียง ที่เขาทำตกไว้ตอนต้นเรื่อง เปลวไฟในนั้นยังไม่ดับ และบนเปลวไฟ เขาเห็นภาพสะท้อนของเด็กชายคนนั้น มองเขาอยู่ ยิ้ม แล้วพูดเบาๆ เจ้าคือแสงของซอยนี้เวราน ไฟลุกแรงขึ้นอีก เสียงแตกของไม้ดังสนั่น เวรานพยายามคว้าตะเกียง แต่เมื่อมือของเขาสัมผัส แสงในนั้นกลับแทรกเข้าสู่ร่างกายของเขา ในวินาทีนั้น ทุกเสียงเงียบลง ไฟดับ บ้านทั้งหลังมืดสนิท และจากซอยนั้น มีเพียงแสงสลัวของตะเกียงเก่า ส่องอยู่หน้าบ้านไม้ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน เด็กๆในหมู่บ้านเล่ากันว่า ตอนกลางคืน ถ้าเดินผ่านซอยเก่าแห่งเงา จะเห็นแสงตะเกียงไหวๆอยู่ในบ้านหลังนั้น และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เวราน กลับมาหาเราอีกไหม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะทุกคนรู้ว่า ไฟในซอยนั้นไม่เคยดับจริงๆ และในคืนที่ลมพัดแรง บางครั้ง แสงตะเกียงจะเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีคนถือมันอยู่ในความมืด และทุกคนจะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กชาย ดังแผ่วเบาในลมหายใจของค่ำคืน รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกหนาปกคลุมทั่วซอยเก่าแห่งเงา แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ตกกระทบกับบ้านไม้ที่เคยเงียบงัน ชาวบ้านบางคนเดินผ่าน แต่หยุดยืนมองอย่างประหลาดใจ เพราะซากบ้านที่เคยไม่เมื่อหลายสิบปีก่อน กลับดูเหมือนถูกซ่อมใหม่บางส่วน และที่หน้าประตู มีตะเกียงเก่าวางอยู่อย่างเรียบร้อย แสงในตะเกียงนั้นยังส่องอยู่ เปลวไฟเล็กๆสั่นไหว เหมือนมีคนเพิ่งจุดขึ้นไม่นาน หญิงชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เธอเคยอยู่ในซอยนี้ตั้งแต่ยังสาว เธอมองตะเกียงนั้นนาน ก่อนจะพึมพำเบาๆ เวราน ลูกของแม่ น้ำตาเธอไหลช้าๆ เพราะเธอจำได้ ในคืนไฟไหม้วันนั้น มีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งหนีออกจากบ้าน พร้อมตะเกียงในมือ และหลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย เธอเอื้อมมือไปแตะตะเกียง รู้สึกถึงความอุ่น แต่แปลกที่เปลวไฟไม่เผามือ ในวินาทีนั้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กชายเบาๆ ดังแผ่วอยู่ในลมเช้า เสียงนั้นอบอุ่น ไม่เหมือนเสียงหลอนในตำนาน แม่ ผมกลับมาแล้ว หญิงชราหลับตา ยิ้มทั้งน้ำตา กลับมาพักเถิดลูก ที่นี่คือบ้านของเจ้า แสงตะเกียงค่อยๆสว่างขึ้น ก่อนจะจางหายไปพร้อมสายลม เหลือเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของไม้เก่า และความเงียบสงบที่ไม่เคยมีมานาน จากวันนั้น ซอยเก่าแห่งเงาไม่เคยมีเรื่องแปลกอีกเลย ไม่มีเสียงหัวเราะยามดึก ไม่มีแสงไฟลึกลับ แต่ทุกคืนที่ดาวเต็มฟ้า ถ้ามองดีๆ จะเห็นแสงเล็กๆส่องอยู่ไกลๆ เหมือนตะเกียงของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ยังคงเฝ้า